สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปริวิทย์นามสกุลชื่อชูวงศ์อยู่ป.6/1 เลขที่ 6 นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับประเด็นที่ผมไปเลือกในการสืบค้นนะครับ เกี่ยวกับงานรามเกียรติ์นะครับ ผมได้เลือกสืบค้นในประเด็นที่มันคือ ประเด็นนั้นก็คือนะ การแสดงโขนนะครับ ซึ่งผมได้ไปสืบค้นมานะครับ ในการแสดงโขนเนี่ยมันจะมีฉากหลายฉากด้วยกันนะครับ ซึ่งในแต่ละฉากเนี่ยมันก็จะมี3องค์ประกอบหลักๆนะครับผมก็คือคนที่แสดงนะครับผมคนที่แสดงเนี่ยจะใส่ชุดโขน แต่งหน้าไม่ก็ใส่หัวยักษ์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วพอเสร็จเนี่ยฉากแล้วก็จะมีพวกม้าแล้วก็เครื่องตกแต่งต่างๆ แล้วก็มีฉากนะครับผม ฉากหลังนะครับผมแล้วก็องค์ประกอบที่2นะครับผม ในงาน เวลาเราจะแสดงรามเกียรติ์นะครับ ก็คือคนที่พากย์ครับ คนที่พากย์เนี่ยจะต้องมีเสียงคล้ายกับตัวละครต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นเสียงที่เขาเลือกกันมาแล้ว เวลาเขาพากย์นะครับเขาก็จะพากย์อยู่ด้านหลัง แล้วคนแสดงเนี่ยก็จะต้องแสดงให้มันแบบว่า ไปพร้อมกับภาพอะครับ แล้วพอเสร็จ เวลานั้นน่ะมันก็จะแสดงออกมาได้ดีนะครับ จากนั้นนะครับ องค์ประกอบที่3นะครับผมนั่นก็คือ จะต้องมีนะครับผมคนที่เล่นดนตรีไทยประกอบนะครับ ในบางฉาก ที่มันจะมีแบบว่าการต่อสู้ระหว่างนั้นจะไม่มีการพูด เขาก็จะเล่นเป็นดนตรีไทยนะครับ เพิ่มความแบบว่า สนุกสนานเข้าไปนะครับผม แล้วก็ ในการแสดงโขนของแต่ละที่ก็ยังมีความแตกต่างกันด้วยนะครับ ทั้งดนตรีที่เลือก เครื่องดนตรีที่ใช้นะครับ แล้วก็ลักษณะของหัวโขน นะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ